กูกับพี่ตรงมันฮะถ้างั้นอ่ะ
ตรง
มันออกคุกไปอ่ะ
ตรงตู้ใกล้ออกนะ
ว่าไงนะ
มันเทสสอบมันสุดท้ายมัน
แต่อันนี้กูบอกมึงตรงนะว่า
เอ้ยไปประจำที่ตรงออกตู้
ตีไหมเนี่ย
กูบอกมึงก่อนนะว่า
ไปดิกินเบียร์ดิ
สองทุ่มครึ่งเนี่ยเกมเปลี่ยนนะไอ้น้อง
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถใครเทคสองสองไปเร็วขึ้นรถ
สองทุ่มเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะเว้ยรับได้ใช่ไหมมึง
ไปแลนส้มไปสนามบินล่างไปสนามม้าไปดูให้หมดเลยแลนเขียว
บ้าอยู่ไหน
มึงรับได้ใช่ไหมเพื่อน
อันนี้ดัก
ไอ้เหี้ยขา
ออกเลยเหรออันนี้ออกเลยเหรอ
ย้ำ
โอเคเพื่อน
จับ
กูเข้าใจเว้ยว่ามึงไม่ไหวหรอก
คุยคุยใคร
เจ๊ไปไหนวะ
อะไรนะครับ
คุยใคร
อ้าว
ใจเย็น
ตกไปตอนไหนครับ
ตัวฉันที่คนเหรอ
มึงพูดดิ
ใช่ครับ
ตัวฉันที่คนหนึ่ง
ตัวเดียวครับ
ไอ้กวินดูแลนส้ม
โอเคเดี๋ยวผมไปรับเจ๊กันอยู่บ้าน
กวินดูแลนส้มสลาแดงให้คม
หนูต้องรีเมคที่ไหนอะป๋า
เจ๊อยู่บ้านใช่ไหม
ไม่หนูออกมาไก่แทนแล้ว
เดี๋ยวกูดูสา
ต้องรีเมคไหน
ดูสลาแดงแลน
นั่นอะดิที่นี่ปะ
หน้าบ้านมั้งเดี๋ยวขับรถไปหน้าบ้าน
ไอโฉไปดูนะ
แต่กูเตือนมึงไว้นะถ้ามึงยังไม่เข้ามามึงจบเกมแน่คืนนี้
พี่แฮนคาสิโน
โกแลดเข้ามา
แทนเองตรงอู่ฟ้า
มีไอ้เปาส่งคน
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ
มึงหนักไปล่างใช่ไหมแทนไปดูหนักไปล่างด้วยแล้วหน้าตู้
เขาเป็นบ้า
หนักบิล่างกูจะไปหาตัวหลุด
ไม่แล้วมัน
เขาเป็นบ้าเหรอ
ไอ้ตรงแรงเขียวนะ
ไปแลนส้ม
พี่หมองทำอะไร
ไปแลนส้ม
หมองไปสนามบินล่าง
กูเตือนมึงแล้วนะ
พี่หมองไปสนามบินล่าง
กูเตือนมึงแล้วนะอย่าหากูไปเตือนนะ
สนามบินล่างไม่รู้จุดตรงไหนอะ
งั้นแล้วพี่หมอง
เคสที่แบบว่ายังไม่ได้ถูกตีถูกห่อครับ
ไม่เจอเปล่าสนามบินล่างไม่เจอนะ
ออกมาแล้วเหรอ
ออกแล้วเหรอพี่
เล่นเขียวไม่มีนะ
หน้าตู้ยัง
กูบอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้ว
แล้วเด็กกี่คนหน้าตู้อ่ะมันต้องมีคอเต่าแดงนะ
กูบอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้ว
นี่ไง
เตือนกูตอนไหนนะ
เอามายังเหอะ
ไอ้เหี้ยว่าให้เปลี่ยนท่อรถให้กูเนี่ยเมื่อไหร่จะเปลี่ยน
ตู้นานเขาเจอกันบ้างปะเนี่ย
ผมมาถึงก็ไม่เจอแล้วพี่
เปลี่ยนกูทีนะ
ผมไปถึงก็ไม่เจอนะเจอแต่ไม่เนื่องกับใครไม่รู้ไอ้คนนึงอ่ะ
เอาไทเทนะ
มันออกแล้วเหรอวะ
ได้
ไปยังวะ
เข้ามาเชื่อกูดิ
ได้แล้วพี่
เข้าช้า
ครับบอสชาตรี
มึงรอย้ำเลยมึงรอย้ำจุดเลยมึงย้ำจุดเฝ้าทุกจุดนะ
กูเฝ้าอยู่แถวบ้านเนี่ย
ฮะ
ไอ้ชายหาดไงตรงบ้านอ่ะ
สาราแดง
เนี่ยกระดาษกลางแหละดูยัง
คนก็พูดอยู่
ดูหลังกระดาษกลางพี่ตรงสระน้ำอ่ะ ตึกแดงแล้วก็ศาลาแดงด้วย
สาราแดงมันอยู่ตรงศาลาเลยใช่ไหม
มันเกิดกลางศาลาอะไรเพื่อน
นี่มันเกิดไอ้ตรงไหนอะ
ลมเพลมพัด
ไปดูในตู้ยังเขาออกหรือยัง
ออกแล้ว
อันนึงเอามานึ่ง
อยู่ไหน
อยากให้
ไม่มีนะ
เจ้ารับ
บ้านไม่มีนะ
ก็ไม่มีนะแต่ส้มไม่เจอนะ
เจ้ารับ
แดงเขียวไม่เจอนะ
กูดักบ้านอยู่ไอ้เปา
ซีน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 ลาปา
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
เป็นอะไรครับเนี่ย
ออกเนี่ย
หมด
เมื่อกี้ใครตะโกนออกหนึ่ง
มันหลบมุมโทษทีครับ
สวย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 
เหมือนเก่งอ่ะไอ้เหมือนเก่งอะทำตัวเหมือนเก่งอ่ะไม่ได้เก่งไอ้ทำตัวเหมือนเก่งอ่ะ โอ้โห เด็กน้อยทำทรง น้องคนอย่างน้องพี่เจอมาเยอะแล้วน้อง อย่าดีกว่า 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 อย่าดีกว่าน้อง เชื่อพี่ อย่าดีกว่า
อะไรเหรอครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
โทษครับโทษ
ที่ผมไปครับ
มีใครพิมพ์หน่อยครับว่าเทคสองเริ่ม เมื่อไหร่นะครับมันนาน
อะไร
กูให้โอกาสมึงรอบสุดท้ายนะ
เฮ้ยฮัลโหล
กูไม่เคยให้โอกาสใครง่ายๆนะ
มึงอีกแล้วเหรอ
ป้าอยู่ไหนป้าอยู่ไหน
ใครจะเอาศพก็ไปเอาที่ไอ้ไรเนอร์เลย
ไหนอะ
นี่ที่มันอยู่ใกล้ตึกตกจกปูน